เออ เขาต้องนอนร้องไห้หลายวันหลายคืนเนาะ
ป๊าป๊า มามาหัวครับ
โอ้กลัวเหรอลูก ไม่เป็นไรนะหมาม่าอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวเลยนะ
ไหนทะเลไหนทะเลชี้ชี้ไหนทะเลทะเลอยู่ฝั่งไหนทะเลอยู่ฝั่งนู้น ทะเลอยู่ฝั่งไหน นู้นทะเลอยู่ฝั่งนี้ ถ้าจะจำไม่ได้โดยซ้ำว่าเธอเคยมาตรงนี้
บอกว่าจะให้ตอนนี้เรามาตอนนี้แล้วไปนี่ ไปชื่อปาเชนไปเซเว่นไปบิ๊กซีไปเอาลูกบอล จะได้ทุกอย่าง
จะจำไม่ได้เลยกี่ปีที่เราจะได้มาตรงนี้อีกทีเด้อ นู่นไหนชี้ทะเลทะเลอยู่ไหนทะเลอยู่ไหน ไหนทะเลไม่มีอยู่ตรงนี้ นู่นทะเลอยู่ตรงนู้นนู่น ไหนมาม่ามาม่าจะบอกเจ้าชี้ทะเลทะเลอยู่ตรงไหน นู่นทะเลอยู่ตรงนู้น
น้ำนะคะ ไม่ไม่ที่ไม่ไป